คคุณคคุณณะจากผู้ทราบสุมาลาร้านพ่อก็มีลูกค้าแน่นร้านชีวิตพ่อก็เพียบพร้อมดีอาเขาคงทำได้แค่อิจฉาใช่ไหมครับพ่อ,อ,อ,อไอ้สิ่งนี้มันคือเซอโกโรปิตูจากชวา เป็นมนต์ดำที่ทรงอิทธิฤทธิสุดไม่มีอคมใดต่อกรได้นนะถ้าเจอของพันนี้เข้าแล้วก็อย่ารีบไปตันรีบเปิดดูภาพยนตร์โดยฮอมมี่ดีโวฟ อาคิดจะทำของใส่ใครอีกทำของใส่พ่อแล้วก็ทำของใส่แม่พ่อแกนั่นแหละตัวต้นเหตุเรื่องนี้ยังพอมีวิธีหยุดยั้งคุณใสนี้ได้ให้น้ำทะเลจากชายหาดทั้งเจ็ดแห่งที่ทำพิธีเล่นคุณใส เด็เก้เอาอะไรชัวคนปล่อยของหกกุภาพันนี้ในโรงภาพยนต์